ไม่ตุ้งแช่เอาตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ไม่ทำไมทำไมกูมาอยู่นี่กูเป็นหลายอย่างจังวะ
ตุ้งแช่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 
เออไม่เป็นรุ่นกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแล้วค่ะ
ใครอยู่ร้านตามีฮอบ้างอะ
เยอะ
เออ มีใครอยู่วิลัน
เพิ่งมาจากนั่น
จริงเหรอเขามารอ
จริงปะเนี่ย
คนเต็มร้านเลยวันเนี้ย
หนู
อุ๊ยแรง
เอาดีๆ
หนูไปชวนเขา
มาก
วันนี้คนเต็มร้านที่เพิ่งเดินมาเมื่อกี้นี้
เฮ้ย เราไปเดินดูได้ไหมแป๊บนึงน้องเพราะนุ่นนัดเอาไว้สองทุ่ม
ไปสิ
อุ้ยเรากลัวเรากลัวแบบคนจะมีอะไรมา
ที่สองทุ่มยี่สิบแล้ว
มีคนจะ มีคนจะแบบ
เขาไม่เอา
เออ
เอาไปข้างหน้า
มีคนอะไร
มีคนบอกนึกว่าพี่ขนเพชรกลับ เดี๋ยว